สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับพี่ดาวเรือง วันนี้เรามาหาพี่ดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองคิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม ดาวเรืองทำอะไรอยู่คะ ดาวเรืองทำอะไรอยู่คะ กินสับปะรดเหรอคะ จับมือก่อน สวยๆก่อนเร็วๆ ดาวเรืองสวยๆก่อน ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะฮะ ไหนไหนสวยแบบไหน เอาใหม่ สวยๆใหม่เร็วๆสวยๆใหม่ หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน 2-3 วันนะคะ วันนี้นางงอน วันนี้นางไม่สนใจเราเลยอ่ะ ดูดิ นางไม่สนใจเลย เดี๋ยวมีของมาฝากดาวเรืองนะคะ เดี๋ยวเอามาให้นะคะ แป๊บนึงค่ะ พ่อเอาสับปะรดมาทิ้งให้หน่อย อยู่หน้ารถ ดาวเรืองรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเอา รางวัลมาให้ วันนี้จะป้อนพี่ดาวเรืองแล้วนะคะ จะให้สับปะรด นี่คือลูกสับปะรดค่ะ พี่ดาวเรือง กินเลย กินได้ไหมอ่ะ โอ้โห เปรี้ยวเหรอ อร่อยไหมคะ เคี้ยวอยู่นะคะ อมหวานอมเปรี้ยวมีอีกลูกนึงนะ รีบกินนะ จะได้กินลูกนี้นี่ หมดยังเอ่ย เอาอีกลูกไหมคะ เอาอีกลูกไหมคะ เอาไหมคะ มาเร็ว เอาไหมนี่ อืม อืม อร่อยแล้วสิ กัดเลย ไม่เปรี้ยวลูกนี้ไม่เปรี้ยวหวาน อร่อยไหมคะ คุณนายดาวเรือง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ดาวเรือง เดี๋ยวเจอกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช้างดาวเรืองด้วยนะคะ บ๊ายบาย